ที่ตำรวจและทหารในสังกัดกองกำลังสุรนารีนะครับยังคงมีการสนธิกำลังในการจับกุมกระบวนการลักลอบตัดไม้พะยูงในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางอย่างต่อเนื่องครับ ไปดูปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับโดยกำลังเจ้าหน้าที่ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบัวเชษฐ์ร่วมกับทหารสังกัดกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สองเจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดสุรินทร์และชุดปฏิบัติการวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรสนธิกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าไม้เขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญตำบลจรัสอำเภอบัวเชษฐ์ตามแผนป้องกันปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าและล่าสัตว์พบชาวกัมพูชาสามคนกำลังตัดไม้พยุงและกำลังขุดตอไม้พยุงเตรียมจะลำเลียงไปยังฝั่งประเทศกัมพูชาจึงเข้าจับกุมพร้อมไม้พยุงสามท่อนผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ามีนายทุนชาวกัมพูชามาส่งตัดไม้ในพื้นที่ป่าชายแดนฝั่งไทยก่อนจะแบกลำเลียงไปขายให้นายทุนที่รอรับซื้อที่ฝั่งกัมพูชาราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถึงสองร้อยบาทครับ ส่วนข่าวต่าง